วันนี้เราจะมากินเนื้อย่างวากิวกันครับผม กลับไปแล้วปึ๊บโห ดูมันหยดโอ้โห มาทุกคนวันนี้เรามีเนื้อวากิวทั้งญี่ปุ่นและของไทยจากร้านมิสมอ
ร้านอยู่ใกล้บ้านมาก
ร้านอยู่แถวแถวเลียบด่วนรามอินทรานี่เอง วันนี้เรามี2เซตเป็นวากิวไทยกับวากิวญี่ปุ่น
เทียบกันไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ซึ่งบอกเลยว่าน่ากินทั้งคู่
ใช
ซึ่งผมบอกก่อนร้านมิสมอเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่วากิวไทยมีให้เลือกถึง24ชนิดของวากิวเลยเป็นไงน่ากินมาก
่ อืม 24 ส่วนอย่างเงี้ยเหรอ
24ส่วนเลยทีเดียว
ส่วน
24ส่วนเราอยากกินส่วนไหนเราบอกเขาเลยเขาขายหมด
หางวัว
โอ้ยหางวัวจะมีวากิวได้ยังไงล่ะ ก่อนอื่นเลยโหเราไม่รู้จะแนะนำเลยเนื้อเราเยอะมากก็
อุ้ยแต่
โซนเนี้ยโซนขวาผมเนี่ยจะเป็นวากิวญี่ปุ่นแต่โซนเนี้ยจะเป็นวากิวไทย
ดูจากกล่อง
ดูจากกล่องรู้เรื่องเลย
อันนี้กล่องแบบ
มันเป็นลายแบบมาตรฐานญี่ปุ่น ส่วนอันนี้จะเป็นวากิวไทยซึ่งน่ากินมากน่ากินจริงๆ
อันเนี้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
มาเรามาเริ่มเลยดีกว่าพูดเยอะแยะแล้วเอาน้ำจิ้มมาก่อนน้ำจิ้มก่อนขอน้ำจิ้มก่อน
มีน้ำจิ้มสองแบบอันนี้ยากินิคุ
ยากินิกุ
กับพอนสึ
พันฉือจะออกเปรี้ยวๆหน่อยอันนี้เป็นยากินิกุซอสนะครับผม
พอนสึ คนหุย
เจีย
คนคัก
งาลอยงาลอยเดี๋ยวเติมพริกกระเทียมก่อนดิขอพริกกระเทียมด้วยโอ้โหให้เยอะขนาดนี้มันก็เผ็ดสิครับเอากระปุกหนึ่งใส่เลยบุ้ม
อ่ะ พริก กระเทียม หืม
เฮ้ยน่ากินว่ะคนไทยแล้วนะขาดไม่ได้นะพริกกระเทียม
ใช่
บึ้มเป็นยังไง อันนี้พรสื่อนี่สายเนื้อรู้อยู่แล้วเปรี้ยว
ใช่ ต้องกินคู่กับเนื้อ
ๆว้าวอุ้ยกลิ่นหอม
เอายัง
ใส่ไปเลยบุ้ม
หืมพริกอะพริกอยู่นี่
ใส่ไปพริกเอ้ยพรสื่อใส่พริกด้วยเหรอใส่ให้หมดไปเลย
เขาชอบ
กินได้อร่อยอร่อยมันจะมีตัดเลี่ยนตัดเลี่ยนปกติวากิวมันจะมันเยอะฮะเราก็จะตัดเลี่ยนโอเคจิ้มเราได้แล้ว มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าชักช้าอยู่ใหญ่เราเอาวากิวไทยก่อนไหม
อืม นี่ร้านนี้เขามีซอสสำหรับจุ่มเนื้อ
อุ้ย เขาสำหรับจุ่มเนื้อก็คือจุ่มช้อนก่อนแล้วค่อยจุ่มเนื้อ
ขาดไม่ได้ใช่ ใช่หรือจะราดก็ได้แล้วแต่ใครถนัดแบบไหน
เฮ้ยเราเอาดิบๆก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยจุ่มเอาแบบว่าสดๆก่อนอ่ะโอ้ยนี่
โอ้เป็นเส้นเลยอ่ะ
ฟังเสียง โอ้โหดูลายดินี่คือวากิวไทยนะ
ไทยนะเนี่ย
คือไทยก็ไม่น่าเกลียดนะเว้ยดูลายดูลายด้วยเป็นไง
อย่าดูถูกวากิวไทยนะคะ
วากิวไทยก็หอมเหมือนกัน
อืมกลืนน้ำลายเลย
กึบเลยกึบเลยเหรอ
กรึบเลย
เอาเราเอามาจุ่มซอสดิ
โหจะหลุดอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่าทำขาดนะจุ่มซอส
ต้องเอายัง
จุ่มไหมจุ่มไหม
อื ม
จุ่มเยอะขนาดนี้ลงไปลงนี้ตรงนี้ซึมไป
อื
โอ้อันนี้ผมได้แล้วแหละโอ้ยกลิ่นหอมมาก
ม มีผักมีผักมีผักกินคู่กันอยู่
กลิ่นหอมมากทุกคนโอ้ดูลายดิดูลายดิลายเนื้อแบบซิแซกซิแซกเลยอ่ะพอแล้วพอแล้วอย่าไปปิ้งเยอะ
โหน่ากินมากเลย
ให้ดูลายนี่คือแบบมีคนทักมาเลยตึงเลย ไม่เล่นมุกตอบกลับใดๆทั้งสิ้นเลย
อะไรเหรออ๋อ
สัตว์เล่นมุก
กำลังเล็งเนื้ออยู่
กำลังปิ้งเนื้ออยู่มาผมขอซัดก่อนเลยนะเป็นวากิวไทยชิ้นเบอร์เริ่มเบอร์เทิม
คำเดียวเหรอ
มายิ้มหน่อยเดี๋ยวมันเข้ากล่อง
อืม
เขียน ใหญ่เหมือนกันนะเนื้อชิ้นหนึ่งใหญ่เหมือนกันนะ
คือน้ำลายตามเลย
นุ่ม
อันนี้เขาจะกินแบบห่อผักห่อผัก โอ้ร้อน
<laughs>
<laughs> ร้อนเธอว่าเข้าปากจะร้อนไหม
ไม่ร้อน บักเข้าไป
อือหือ
ซอสเป็นไง
ขอเนื้อก่อน ไม่เหมือนเนื้อไทยเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
เนื้อนอกอ่ะเนื้อนอกอ่ะ
อย่าเพิ่ง
มาปิ้งตรงซอสดิปิ้งตรงซอสดิ
จะบอกว่ามันนุ่มมากเธอ
คือมันนุ่มแล้วมันก็
ใช่ใช่มันนุ่มนุ่มมากๆหอม
หอม หอมเอาจริงๆก็ไม่แพ้ญี่ปุ่นแหละผมว่า
โห
หอมเลยหอมเลยน้องๆเลยน้องๆเลยเอาจุ่มดิจุ่มบุยไป
น้องๆเลยเอาชิ้นนี้ไหมจุ่มหน่อยอ่ะ ได้ไหม
พอแล้วไม่ต้องจุ่มเยอะเดี๋ยวมันจะเค็มตรงนี้
จะบอกว่าทีเด็ดอยู่ที่อันนี้แหละ
โอ
อยู่ที่ซ้อสเขาเนี่ยแหละ
เตาเราร้อนช้าว่ะหรือยังไงหรือใจเราเร็วหรือยังไงหรือยังไงสิ
เราอาจจะใส่น้ำตรงกลางเยอะไป
โอ้ดูเดดูเดดูเด
อื้อหือ
แม่เหมาะสมกันจริงกับการอดข้าว24ชั่วโมงแล้วมากินเนื้อนะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อใบพายหรือไม่ก็น่องลายดูดิให้ดูแบบดูดิ
คือแค่จะคีบอ่ะก็จะแบบเปื่อยตามอยู่แล้วอ่ะ
พอละของผมเนี่ย เด้โอ้ยอะไรกันนะโอ้ขาดขาดขาดอันนี้วากิวไทยปะเนี่ยทำไมมันขาดขนาดนั้น
บอกแล้วว่ามันเปื่อยเปื่อยตามจริงๆไทยครับ
พรสึชิมดูแล้วกัน
ลองไม่จิ้มดูแล้วกินกับผักอ่ะคือดีมากเลยนะ
ซอสเขาอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ซอสอร่อยมาก
ไอซอสที่จิ้มเนื้อคือเขามีซอสที่เอาไว้ราดหรือเอาไว้จุ่มก่อนย่าง
อืม
เฮ้ยจริงๆปกติเราไม่ค่อยเห็นนะไอซอสอย่างเงี้ยปกติเขาจะราดมาเลยราดแบบกลัวหมดอ่ะนี่คืออะไรกินกับผัก
ใช่ลองดู
ว้าว
ไม่ต้องอะไรเลยนะกินกับผักเลย
นี่ไม่เห็นเนื้อเห็นแต่ผักแล้วเอาเข้าปากไงวะเนี่ย
อยากจะบอกว่า มันดีมากดีจริงๆคือแค่ตัวซอสก็อร่อยแล้วอะ
ดี ว้าว เฮ้ยตัวซอสผมถือว่าดีมากเลยนะ
อร่อยมากลืมหรือเปล่าของเด็ดของเรา
เฮ้ย ข้าวผัดกระเทียมสูตรของทางร้านเขาบอกว่าใช้มันวากิวในการผัด
แต่หอมเนาะ
หอมมากกินกับเนื้อซึ่งบอกเลยว่าที่เราเห็นข้าวอย่างเงี้ยเขาใช้ข้าวสายพันธุ์โฮชิคิรารินี่แหละเป็นสายพันธุ์แท้ๆจากญี่ปุ่นเลยมันก็เลยหอมงี้ซึ่งเขาใช้มันวากิวไทยเว้ยมันเลยหอม
หอมมากจริง โอชิ คือ ข้าวญี่ปุ่นทุกเม็ด
อร่อยมากดีมาก
อืม
โอ้ชิ้นนี้เธออะไรเนี่ยคือไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องหั่นไม่ต้องอะไรนะแค่เอาตะเกียบแหวกอ่ะมันก็ขาดแล้วอ่ะ
จริงอันเนี้ยอ่ะเดี๋ยว
ไม่ต้องเอาชิ้นเดียวรวมไปเลยนี่เราก็ใส่กับข้าวผัดอย่างนี้
อ่ะเหรอ อืม
แล้วก็กินกับข้าวผัดครับทุกคน เนี่ยเราก็จะเอามากินกับข้าวผัดโอ้ย
อหืม
ยังไงสิ
อืมข้าวผัดแย่งซีนอ่ะ
อ้าวจริงเหรอจบเลย
จริง
ข้าวผัดอร่อยมากเลยอ่ะ
ข้าวผัดแย่งซีน
หอมมาก
ใช่
ข้าวผัดหอมมากกลิ่นกระเทียมไม่ได้แรงแต่ไปกลิ่นเนื้อแบบกลิ่นมันเนื้อหอมมากแล้วก็ข้าวคือแบบญี่ปุ่นแท้ๆไม่ได้ลักไก่เอาไทยผสมเป็นไงเพราะผมเชื่อว่าหลายหลายร้านก็
แต่หอม นิดนึง
นิดนึงแหละผมก็เข้าใจช่วงนี้ของแพงแต่อันนี้คือผมพูดเลยญี่ปุ่นแท้เม็ดเรียงสวยมาก
ลดต้นทุน ไปต่อไม่รอ
เราลองวากิวญี่ปุ่นบ้างไหมเอาวากิวญี่ปุ่นบ้าง
เขายังอินกับวากิวไทยอยู่
แต่ เนี่ยวากิวญี่ปุ่นก็คือแบบเอาเรื่องอยู่นะดิ
แต่เนื้อร้านนี้เขาดีจริงนะมีให้เลือกเยอะด้วย
ดูดิ ฟังเสียงฟังเสียง ถ้าจะเป็น ASMR อยู่แล้ว ASMR อยู่แล้วปึ๊บเราไม่ต้องปิ้งนานเดี๋ยวมันจะสุกเรากลับไปแล้วปึ๊บโอ้โห ดูทุกคนผมให้ดูลายตอนปิ้งเสร็จคือตอนนี้ถ้าเรามองทะลุอ่ะมันแบบมันทะลุไปเลยไอตัวลายไปขอวากิวญี่ปุ่นบ้างเอาพอนสึคู่กับเนื้อครับผมไป วากิวญี่ปุ่นละลายแล้วมันก็หอมคือโอเคมันเป็นวากิวญี่ปุ่นไงความหอมของมันมันจะหอมแต่ไทยก็น้องๆอ่ะสู้ได้เหมือนกันผมว่าไทยก็คุ้มอ่ะเอาคุ้มอ่ะวากิวไทยก็คุ้มเพราะว่าญี่ปุ่นโอเคเลยแหละมันมีความนุ่มกว่ากินเข้าไปแล้วมันมีความละลายแต่
ละลายเลย อืม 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 อืม
feeling ของไทยเนี่ยมันจะได้เคี้ยวแต่มันนุ่มเหมือนกันนะแต่มันได้เคี้ยว
อืม หอมมาก
อะไรกินไทยไปสิ
จะได้เทียบดูไง
นี่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยแบบนี้ต้องปิ้งจากทางนี้ฟังเสียงก่อน เอาล่าง
ค่อยล่างมา
มา พอดีหมดรอบแล้วก็ยกขึ้นเลยฟึบนี่เป็นไงแล้วก็ไปต่อ ฟึบเรียบร้อยได้แล้วพอแค่นี้พอดูดิ
อื
โอ้ดูดิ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 ดูมันหยดโอ้โหไปเป็นเนื้อวากิวญี่ปุ่นปาบเข้าไปยังไงซิ
ม นุ่ม
นุ่ม
นุ่มกว่าไทยแต่เขาชอบไทยมากกว่า กลิ่นเนื้อแรงกว่า
ความแตกต่างระหว่างวากิวไทยญี่ปุ่นคือไทยเนี่ยจะมีความกลิ่นเนื้อที่แรงกว่าแต่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความมันที่หอมกว่า
นุ่มกว่า
นุ่มกว่าแล้วก็หอมไปในทางมันแต่ถ้าหอมกลิ่นเนื้อเนี่ยไทยหอม
อืม
มันมีกลิ่นที่แรงกว่าแบบใครชอบกลิ่นเนื้อหอมๆอ่ะวากิวไทยอร่อยแต่ถ้าใครชอบมันเนื้อหอมๆอ่ะญี่ปุ่นตอบโจทย์
อืม อืมจริงมันชัดเจนมาก
ใช่คือเอาจริงอ่ะผมกินแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเนื้อมันส่วนไหนมันส่วนไหนบ้างคือร้านมิดมอลเขาทำเนื้อเยอะมาก
เอาจริงๆแบบเนื้อเขารู้สึกว่าสะอาดมากเลยอะ
ครีมเลยดูดิ
คลี
ดูชิ้นนี้ดิแบบลายแบบสวยๆเลยอ่ะเราอย่าไปปิ้งนานนะเนื้อวากิวมันเสียเนื้อนะแผ่นมันก็บางอยู่แล้วนะ
น
โอ้ วากิวญี่ปุ่นก็ดีเอ๊ะมาฟังเสียงนะ โอ้ยกระเด็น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 เราต้องจิ้มยากินิกุดูยังน้ำจิ้มอ่ะ
จิ้มแล้วอร่อยทั้งคู่เลย
อร่อยมาก นัวๆไปเลยอ่ะดูดิ
ไม่จิ้มก็อร่อย
คนครากกันเราดิ
เขากินข้าวหมดไปครึ่งถ้วยแล้ว
เฮ้ยโห
กินกับข้าวอร่อยมากจริง
จริงเมื่อเทียบกันแล้วนะร้านมีดมอเนี่ยตัววากิวไทยเนี่ยเขาเอาสูตรมาจากคนญี่ปุ่นที่มันเลี้ยงที่ไทยไม่ใช่เอาคนญี่ปุ่นมาเลี้ยงเอาสูตรมาจากคนญี่ปุ่นมันเลี้ยงเลยทำให้เหมือนใกล้เคียงกันเลย
เอาคนญี่ปุ่นมาเลี้ยง อ๋อ จริงๆนะมันใกล้เคียงกันนะแต่ว่าของญี่ปุ่นนะมันจะเยอะหน่อย
ใช่มันก็จะเป็นกลิ่นของมันที่เอกลักษณ์และชัดเจนแต่วากิวไทยชนิดนี้เขาก็เอาสูตรมาก็เหมือนญี่ปุ่นน่ะใกล้เคียงเลย
อืม ดี เขา เขาว่าของร้านเนี้ยดี
เราลองเปิดใจดูบางคนอาจจะเฮ้ยวากิวมันก็ต้องญี่ปุ่นเด้มันจะวากิวทงวากิวไทยไปแอบอ้างวากิวลองเปิดใจกันดูผมว่าเฮ้ยไม่แย่โอเคเลย
ดีอะสำหรับเขาอะ
ดีเลยแหละดี ถ้าใครเนี่ยอยากลองกินเนื้อวากิวไทยหรือวากิวญี่ปุ่นแบบนี้สามารถเข้าไปติดตามกันที่เพจหรือ IG ได้ที่ Meat More Official ครับหรือ Line ครับ @meatmore
อือฮึ
หรือถ้าใครเนี่ยอยากไปเลือกเองที่หน้าร้านเนี่ยเขาก็มีอยู่แถวๆเลียบทางด่วนรามอินทราร้านเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่ม
เธออยากไปดูว่า24ส่วนเป็นยังไง
จริงๆเขามีเยอะกว่านี้แต่นี้คือเอามาเท่านี้ก่อนเพราะแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วคืออยากไปจิ้มเลยอยากได้ส่วนไหนใน24ส่วนเขาทำให้ได้หมดเลยเป็นสเต็กหรือว่าจะเป็นชิ้นเป็นชาบูเป็นปิ้งย่างมีหมดสำหรับร้านมิดมอนะบอกเลยว่าดีอ่ะถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหรือใครมีร้านเด็ดๆโดนๆก็คอมเมนต์เอาไว้ผมจะได้ไปทิมไปตาม
แนะนำกันมาได้แนะนำกันได้
แนะนำกันมาได้ไปสายทิมไปสายตามสำหรับวันนี้ยังไงขอตัวมากินเนื้อก่อนละกันโอ้ยดีมากเลยเฮ้ยไม่กินผักกันเลยว่ะ
<laughs> ลืม
ผักเผือกอะไรไม่กินแล้วอ๋อคือตอนแรกอะมันอยู่ในเฟรมนะผักอะตอนนี้เริ่มขยับออกจนมันไม่เห็นผักแล้วตอนเนี้ย